พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่แปดสิบเอ็ดเรื่อง พระมหากัสสปะเถระและเรื่องพระอานนทเถระ พระมหากัสสปะเถระเป็นพระมหาสาวกองค์ที่สามของพระสมณโคดมพุทธเจ้า มีอายุยืนมาถึงหลังพุทธปรินิพพานแล้ว ในขณะที่พระพุทธองค์ ยังทรงพระชนอยู่ท่านไม่ค่อยมีบทบาทมากนักเพราะท่านยึดมั่นอยู่ในธุดงควัตรจึงพำนักอยู่แต่ในป่าเป็นประจำหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ท่านเป็นกำลังสำคัญในการทำปฐมสังคายนา สืบทอดพระธรรมวินัยท่านหนึ่งในพระศาสนา ข้อความในทีฆนิกาย มหาปรินิพพานสูตรกล่าวว่า เมื่อพวกเจ้ามัลลกษัตริย์ อัญเชิญพระบรมศาสดาขึ้นสู่จิตกาธานแล้ว ก็ไม่สามารถจะจุดไฟให้ติดได้ เนื่องจากเทวดาผู้เคยอุปถากพระมหากัสสปะมาในกาลก่อนทราบว่า พระมหากัสสปะ กำลังเดินทางจากเมืองปาวามาสู่กรุงกุสินารา เพื่อถวายบังคมพระบรมศาสดา เทวดาจึงบันดาลไม่ให้ไฟติดจิตกาธาน ครั้นพระมหากัสสปะและสงฆ์ห้าร้อยรูปมาถึง และได้ถวายบังคมพระบาทของพระศาสดาแล้ว ไฟก็โผล่ขึ้นเอง ด้วยอานุภาพของเทวดา เมื่อเสร็จสิ้นการถวายพระเพลิง และทนพราหมณ์แบ่งพระบรมสารีริกธาตุแล้วต่างก็นำไปสร้างสถูปไว้บูชาในนครของตน หลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานได้สี่เดือนท่าน จึงชวนภิกษุทั้งหลายกระทำสังคายนาพระธรรมวินัย พระมหากัสสปะเถระพำนักอยู่ณเวฬุวันตลอดมาต่อมา ท่านพิจารณาว่า ชีวิตของท่านจะยืนยาวไปอีกสักเท่าใดทราบว่าจากนิพพานในวันรุ่งขึ้นจึงตั้งใจไปนิพพานที่กุกุตะสัมปาตะบรรพต ก็คือเขาสามลูกใกล้กรุงราชคฤห์ตั้งจิตอธิษฐานว่าเมื่อนิพพานแล้ว ขอให้ภูเขาสามลูกจงมารวมเป็นลูกเดียวกัน เมื่อพระเจ้าชาติศัตรูมาทรงกระทำสักการะก็ขอให้เขาทั้งสามลูกนั้นเปิดออกเพื่อให้พระเจ้าชาติศัตรูได้ทอดพระเนตรจากนั้นจงกลับปิดดังเดิม และขอให้สรีระคงดำรงอยู่จนกระทั่งถึงยุคพระศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร จะทรงช้อนสรีระของท่านไว้ในพระหัตถ์กล่าวคำสรรเสริญคุณของท่านแล้วจากนั้นเพลิงก็จะบันดาลลุกโพลงขึ้นเองเผาผลาญสรีระให้สูญสิ้นไป กล่าวกันว่าพระมหากัสสปะมีอายุยืนยาวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี อรรถกถาอานันทเถระประธานกล่าวถึงเรื่องพระอานนท์ว่าพระอานนท์เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุโกธนะกับพระนางกีสาโคตมีเมื่อนับตามลำดับสากยวงศ์พระอานนท์ก็เป็นพระอนุชาของสมเด็จพระบรมศาสดา และเป็นสหชาติของพระสิทธัตถราชกุมาร เมื่อพระโพธิสัตว์เสด็จออกมหาภิเนษกรมทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ทรงประกาศพระธรรมจักรอันประเสริฐแล้วเสด็จไปกรุงกบิลพัสเพื่อโปรดพุทธบิดาในขณะที่เสด็จกลับกรุงราชคฤห์ แวะประทับที่อนุปิยะอัมพวัน พระอานนท์พร้อมกับราชวงศ์ห้าองค์และอุบาลีผู้เป็นภูษามาลา ทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทา ได้ฟังธรรมกถาของท่านปุณณมันตานีบุตรผู้เป็นหลานของพระอัญญาโกณฑัญญะพระอานนท์ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล ในพรรษาที่ยี่สิบ พระพุทธองค์ทรงแต่งตั้งให้เป็นพุทธอุปถากประจำ ท่านเป็นผู้เอาใจใส่ในการอุปถาก มีความจงรักภักดีในพระบรมศาสดา แม้ชีวิตก็สละแทนพระพุทธองค์ได้ พระอานนท์เป็นผู้ประกอบด้วยความทรงจำอันน่าอัศจรรย์เป็นผู้รักษาคลังพระธรรมของพระศาสดาทั้งที่ยังเป็นพระเสขะคือผู้ยังต้องศึกษาอยู่ เพราะเหตุที่พระอานนท์เป็นผู้ทรงคุณคือความเป็นพหูสูตรนั่นเอง หลังจากพระบรมศาสดาปรินิพพานได้สี่เดือน พระมหากัสสปะประสงค์จะทำสังคายนาพระธรรมวินัยเหตุจากสุภัททวุฒิบรรพชิตกล่าวจ้วงจาบพระธรรมวินัย พระมหากัสสปะเถระจึงเลือกให้พระอานนท์เป็นผู้วิสัชนาพระธรรม ในส่วนพระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎก ครั้งนั้นพระอานนท์คิดว่าพรุ่งนี้จะทำสังคายนาพระธรรมวินัย เรายังเป็นเสขบุคคล การจะไปประชุมร่วมกับพระเถระผู้เป็นอเสขะเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเลย บังเกิดความอุตสาหะเจริญกายคตาสติภาคเพียรเป็นอันมากตลอดราตรีนั้น จงกรมอยู่จนล่วงมัชฌิมยาม ดำริว่า เราอาจจะทำความเพียรมากเกินไป จึงลงจากที่จงกรมในเวลาใกล้รุ่งเข้าไปสู่วิหารด้วยประสงค์จะพักผ่อน ขณะที่กำลังเอนกายลงศีรษะยังไม่ทันถึงหมอนเท้าทั้งสองเพียงพ้นจากพื้น ในระหว่างนั้นจิตก็หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายบรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยอภิญญาหกและปฏิสัมภิทาสี่ในคืนก่อนวันประชุมสังคายนานั่นเอง ความเป็นพระอรหันต์ของพระอานนท์เว้นจากอิริยาบถทั้งสี่ ครั้นถึงเวลาทำสังคายนา ภิกษุพร้อมเพรียงกันแล้วพระอานนท์คิดว่าบัดนี้เป็นเวลาอันสมควรที่จะเข้าสู่ที่ประชุม เพื่อจะแสดงอานุภาพ ท่านพระอานนท์ผุดจากพื้นดินแสดงตนบนอาสนะในขณะนั้น บางตำรากล่าวว่าท่านเหาะไปทางอากาศแล้วนั่งเหนืออาสนะของตน พระมหากัสสปะเห็นอาการของพระอานนท์ดังนั้นทราบว่า พระอานนท์ได้บรรลุพระอรหันต์แล้วมีความรู้สึกว่า หากพระศาสดายังทรงดำรงพระชนอยู่พระพุทธองค์ก็จะพึงประทานสาธุการแก่พระอานนท์ในวันนี้แน่แท้บัดนี้ เราจะให้สาธุการซึ่งพระศาสดาควรประทานแก่พระอานนท์ดังนี้แล้วพระมหากัสสปะได้ให้สาธุการถึงสามครั้ง การต่อมาพระอานนท์ดำริว่า เราได้ดำรงชีพมานานถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีจนบัดนี้ พระพุทธศาสนาแพร่หลายไปพอสมควรแล้วบรรดาภิกษุสงฆ์และเหล่าชนทั่วไปก็ยอมรับและปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดาด้วยความเลื่อมใส สมควรแก่การที่เราจักนิพพานได้แล้วพระอานนท์จึงแจ้งแก่เหล่าภิกษุและชนทั้งหลายว่าจากนี้ไปอีกเจ็ดวันเราจักนิพพาน บรรดาผู้ที่อาศัยอยู่สองฝั่งแม่น้ำโรหินีได้ทราบข่าว ต่างกล่าวกันว่าพวกเราได้อุปการะพระเถระมามากดังนั้นท่านจึงควรนิพพานในเขตแดนของเรา พระอนุนเถระทราบความแล้วก็คิดว่าชนทั้งสองฝั่งน้ำนี้ให้ความอุปการะแก่เรามาเท่าเทียมกัน หากเราจากนิพพานบนฝั่งใดฝั่งหนึ่ง จะเกิดการวิวาทกันระหว่างชนทั้งสองฝั่งเป็นแน่ จึงกล่าวว่า ท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ณฝั่งใด ขอให้ประชุมกันอยู่ที่ฝั่งของตน เราจะกระทำให้พวกท่านได้รับความพอใจโดยทั่วหน้าเท่าเทียมกัน ครั้นถึงวันที่เจ็ดท่านพระอานนทเถระจึงสำแดงฤทธิ์ขึ้นไปประดิษฐานอยู่บนอากาศกลางแม่น้ำโรหินีอธิษฐานว่าขอปาฏิหาริย์จงบังเกิดมีแก่สรีระของเรา เมื่อเราดับขันธนิพพานแล้ว ขอให้เตโชธาตุบังเกิดเผาไหม้สรีระเอง และขอให้อธิธาตุของเราจงกระจายลงไปทั้งสองฝั่งแม่น้ำเท่าๆกัน ครั้นแล้วก็เข้าสมาบัติ ในบัดดลบังเกิดเตโชธาตุพุ่งขึ้นเผาไหม้สรีระจนหมดสิ้นอธิธาตุของท่านกระจายตกลงยังสองฝั่งน้ำเท่าๆกัน พระราชาแห่งโกริยนครและกบิลพัสต่างก็สร้างพระเจดีย์ใหญ่บรรจุอัฐิณสองฟากฝั่งแม่น้ำนั้นชนทั้งหลายต่างก็คร่ำครวญถึงพระเถระด้วยความอาลัยยิ่ง พระจุนทเถระเป็นบุตรของพราหมณ์วังคันตะและนางสารีถือกำเนิดที่บ้านนาลกะเป็นน้องชายของพระสารีบุตร ออกบรรพชาเป็นสามเณรตามพี่ชายตั้งแต่อายุเจ็ดขวบโดยมีพระอานนท์เป็นพระอุปัชฌาย์ บรรพชาได้ไม่นานก็สำเร็จอรหัตผล พร้อมด้วยอภิญญาหก ในขณะที่ยังเป็นสามเณร ภิกษุทั้งหลายนิยมเรียกว่ามหาจุนทะหรือจุนทะสมนุเทศชื่อนี้เข้าใจเรียกกันติดปากมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นสามเณร อุปนิสัยของพระจุนทะชอบอยู่ในสถานที่สงบสงัดอันเป็นที่สัปปายะควรแก่การบำเพ็ญสมณธรรม สมัยหนึ่ง ขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่หมู่บ้านสามคามแคว้นสกะเวลานั้นนิครนนาตบุตรเจ้าลัทธิผู้หนึ่งพำนักอยู่ณเมืองปาวาป่วยหนักก่อนตายได้คิดว่า ลัทธิของเรานี้ไม่สามารถที่จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติตามสิ้นทุกข์ได้ แต่หากเราจะกลับคำสอนในขณะนี้ก็จะไม่มีผู้ใดเชื่อฟัง จึงหาทาง ทำให้บริวารแตกแยกกัน เพื่อพระบรมศาสดาจะได้แสดงธรรมโปรดในภายหลัง เมื่อนิครนนาตบุตรถึงแก่กาละแล้วพวกนิครนแตกกันเป็นสองพวก เกิดขัดใจกันทะเลาะวิวาทกันว่าท่านไม่รู้ทั่วถึงเรารู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ ต่างก็ถกเถียงกันตามความเข้าใจในสิ่งที่ตนได้รับฟังมาจากอาจารย์ แม้สาวกคฤหัสถ์ก็มีใจถอยกลับเห็นว่าธรรมวินัยที่นิครนนาตบุตรกล่าวผิดให้รู้ผิด ไม่นำออกจากทุกข์ไม่เป็นไปเพื่อความสงบ ไม่เป็นที่พึ่งอาศัยได้ พระจุนทเถระนำความนั้นมาบอกกับพระอานนท์ทั้งสององค์จึงพากันไปกราบทูลความแก่พระศาสดาด้วยคิดว่า เมื่อพระศาสดาปรินิพพานแล้วขอหมู่สงฆ์จงอย่าแตกกันเช่นนี้เลย พระศาสดาตรัสว่าดูก่อนอานนท์ ธรรมเหล่าใดอันเราแสดงแล้วแก่เธอทั้งหลายด้วยความรู้ยิ่งคือสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดและอริยมรรคมีองค์แปด เธอเห็นภิกษุของเราแม้สองรูปมีวาทะต่างกันในธรรมเหล่านั้นหรือพระอานนท์ทูลว่า ข้าพระองค์ยังไม่ได้เห็นภิกษุแม้สองรูปจะมีวาทะแตกต่างกันในธรรมเหล่านี้ พระศาสดาจึงตรัสสามคามสูตรแสดงมูลเหตุของการวิวาทหกประการคือภิกษุเมื่อเกิดความโกรธความลบหลู่ความริษยาความโอ้อวดความเห็นผิดความถือมั่นในทิฏฐิของตนภิกษุควรละเสียให้สิ้นเพื่อระงับต้นเหตุแห่งการวิวาท จากนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสาราณียธรรม ธรรม อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึงกัน ทำความรักทำความเคารพเป็นไปเพื่อสงเคราะห์กันเพื่อไม่วิวาทกันเพื่อความพร้อมเพรียงกันเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหกประการคือ หนึ่ง ตั้งกายกรรมอันประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณร สอง ตั้งวจีกรรม อันประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณร สาม ตั้งมโนกรรมอันประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณร สี่ แบ่งปันลาภที่ได้มาโดยชอบธรรมให้แก่เพื่อนภิกษุสามเณร ห้า รักษาศีลให้บริสุทธิ์เสมอกับเพื่อนภิกษุสามเณร หก มีความเห็นร่วมกันได้กับภิกษุสามเณรอื่น ทรงตรัสเตือนว่าพวกเธอ พึงสมาทานสาราณียธรรมหกประการนี้ประพฤติเถิดข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่พวกเธอตลอดกาลนาน ทรงแนะนำพระมหาจุนทะเถระว่า ให้เทียบเคียงกับพระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงแสดงไว้แล้วและควรสังคายนาคือรวบรวมพระธรรมไว้เป็นหมวดหมู่เพื่อจะได้เป็นแบบแผนเดียวกันโดยถูกต้องทั้งเนื้อความและพยัญชนะ ทั้งนี้เพื่อความยั่งยืนของพระศาสนาต่อไปในอนาคต จากนั้น ยังทรงแสดงปาสาทิกสูตรให้คำแนะนำว่า หากมีเจ้าลัทธิอื่นใดมาสอบถามถึงอานิสงส์ของฌานสี่ว่าเพื่อหวังผลอะไรให้ตอบว่า หวังที่จะเป็น พระโสดาบัน จะได้ตรัสรู้ต่อไปในเบื้องหน้า พระสกทาคามีเพื่อจะได้ตรัสรู้ต่อไป พระอนาคามี ซึ่งจะกลับมาเกิดอีกเพียงครั้งเดียวพระอรหันต์เพื่อความหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวง พระมหาจุนทเถระนอกจากเป็นพระธรรมกถึกแล้ว ยังมีความสามารถด้านอิทธิฤทธิ์ดังในขุททกนิกายธรรมบทกล่าวไว้ในคราวที่พระศาสดาแสดงยมกปาฏิหาริย์ว่าพระจุนทะ ขณะนั้นยังเป็นสามเณรได้กราบทูลพระศาสดาขอแสดงปาฏิหาริย์แทน เมื่อพระศาสดาถามว่าเธอจะแสดงเช่นไร จุนทะสามเณรตอบว่าจะไปเขย่าต้นหว้าใหญ่ในชมพูทวีปนำผลหว้าใหญ่มาให้มหาชนที่ชุมนุมอยู่นี้บริโภคและจะไปนำดอกปาริฉัตรจากเทวโลกมาถวายพระศาสดาแต่พระพุทธองค์ทรงห้ามไว้ พระมหาจุนทเถระเคยทำหน้าที่อุปถากพระศาสดา มาก่อนที่จะทรงแต่งตั้งพระอานนท์แต่ก็ยังช่วยพระอานนท์อยู่ตลอดมา เว้นแต่เวลาที่ท่านต้องไปบำรุงพระสารีบุตรเถระเท่านั้น ในการใกล้จะปรินิพพานพระศาสดาตรัสเรียกให้พระมหาจุนทะปูผ้าสังฆาติเพื่อนอนพักที่ฝั่งแม่น้ำกุกุธา ก่อนที่พระศาสดาจะเสด็จถึงสาลวันกรุงกุสินารา อันเป็นสถานที่ปรินิพพาน หลังจากพระศาสดาปรินิพพานแล้ว ในการต่อมาพระมหาจุนทเถระก็นิพพานแต่ไม่ได้มีรายละเอียดกล่าวไว้ว่าท่านนิพพานเมื่อใด และอธิธาตุของท่านบรรจุอยู่ณที่ใด